สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเนื้อหากันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หยิบเอาเอ่อวิดีโอของดรฮีโร่หรือดรฮีโร่โนจิเกนจิสึมาคุยกันครับ เขาพูดถึงหนังสือเล่มใหม่ของเขา วิธีพูดสุดอันตราย หรือยาไบฮานาชิกะตะ
ใช่ค่ะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับเทคนิคการพูดที่แบบโน้มน้าวจูงใจคนได้สุดๆ เลยนะคะ
ตัววิดีโอนี่เหมือนเป็นน้ำจิ้มก่อนหนังสือออกเลยเนาะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองสกัดเทคนิคที่น่าสนใจที่แบบเอาไปใช้ได้จริงกันดู ว่าเขามีเคล็ดลับอะไรบ้าง
ดีเลยครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายคนรวมถึงผมด้วยนะ พยายามฝึกพูดแทบตาย แต่เอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยพัฒนาเลย
อ่า ประเด็นนี้ดรฮีโร่พูดไว้ตอนต้นคลิปเลยค่ะ เขาบอกว่ามี สอง ความเข้าใจผิดหลักๆ เลยนะ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่พูดไม่เก่งขึ้น
เหรอครับ มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกนี่น่าคิดมาก คือคนมักจะมองว่าการสื่อสารเนี่ยมันเป็นเรื่องของภาษาเป็นหลัก เหมือนวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษอะไรแบบนั้น ต้องเป๊ะ ไวยากรณ์ถูก
ก็ ก็ใช่นี่ครับ ปกติเราก็เรียนกันมาแบบนั้น
แต่นั่นแหละค่ะ คือจุดที่ดรฮีโร่บอกว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด จริง ๆ แล้วหัวใจของการสื่อสารที่ทรงพลังเนี่ยมันคือเรื่องของจิตวิทยามากกว่า คือเราจะเคลื่อนไหวจิตใจของคนฟังได้ยังไงต่างหาก
อ๋อ เคลื่อนไหวจิตใจ หมายถึงทำให้เขารู้สึกคล้อยตาม หรือเปลี่ยนความคิดได้อย่างนี้เหรอครับ
ใช่เลยค่ะ การพูดที่มันดูมีเหตุผลถูกหลักภาษาเป๊ะๆเนี่ยอาจจะไม่มีค่าเลย ถ้าสุดท้ายแล้วมันโน้มน้าวใจคนได้ตามเป้าหมายเรา เช่นแบบเวลาขายของเจรจา หรือแม้แต่ในความสัมพันธ์
จริงด้วย การพูดแบบมีตรรกะมากๆ บางทีมันก็ดูแข็งๆ น่าเบื่อไปเลยเนอะ
ใช่ค่ะ เผลอๆอาจจะส่งผลเสียด้วยซ้ำถ้ามันดูเหมือนเราไปสั่งสอนเขา ทีนี้ความเข้าใจผิดข้อที่ สอง มันก็ต่อเนื่องกันมา
ครับ
คือการที่เราไปโฟกัสที่คำพูดหรือตัวเนื้อหาที่เราจะพูด verbal มากเกินไป
อ้าว อันนี้ก็ผิดเหรอครับ นึกว่าเนื้อหาสำคัญสุดซะอีก
คือมันสำคัญค่ะ แต่ดรฮีโร่อ้างอิงหลักการคลาสสิกเลยนะ กฎของเมฮาราเบียน Mehrabian's Law นะคะ
อ๋อ ที่บอกว่าการสื่อสารมี สาม ส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเวลาเราสื่อสารเรื่องความรู้สึกหรือทัศนคติเนี่ย ปัจจัยที่มีผลต่อคนรับสารน่ะ ภาษาพูดหรือคำที่เราใช้จริงๆอ่ะมีผลแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง
ฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์น้อยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
น้อยมากค่ะ ในขณะที่น้ำเสียง vocal เนี่ยมีผลต้อง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอันนี้พอเข้าใจได้ น้ำเสียงเรียบๆกับน้ำเสียงตื่นเต้นนี่ต่างกันเยอะ
และที่พีคสุดคือท่าทางภาษากาย visual ค่ะ อันเนี้ยมีผลถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
โห ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือเกินครึ่งไปเยอะเลย แปลว่าที่เราพยายามนั่งคิดคำพูดสวยหรูอยู่ตั้งนานเนี่ย อาจจะส่งผลน้อยกว่าการปรับท่าทางหรือน้ำเสียงนิดหน่อยอีกเหรอครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเหมือนเราทำแกงกะหรี่
แกงกะหรี่
ค่ะ การที่เรามัวแต่ไปโฟกัสที่คำพูด ก็เหมือนเราพยายามจะปรุงผักดองที่เป็นเครื่องเคียง ให้อร่อยเลิศเลอ แต่ลืมใส่ใจตัวแกงกะหรี่หลัก ซึ่งก็คือน้ำเสียงกับท่าทางนั่นแหละค่ะ
โห ชัดเลยครับ ฟังแล้วแบบตาสว่างเลย แสดงว่าสิ่งที่เราควรฝึกจริง ๆ ไม่ใช่แค่ วิธีพูดถ้อยคำแต่เป็นวิธีการถ่ายทอดข้อมูลทั้งหมด ทั้งหูทั้งตา
ใช่แล้วค่ะ ต้องมองภาพรวม ทีนี้พอเข้าใจหลักการนี้แล้ว เขาก็มีเทคนิคที่แบบน่าสนใจมากมานำเสนอ
ครับ
เป็นวลีเด็ดที่ทำให้สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันดูเหมือนจะเข้าใจง่ายขึ้น ทันทีเลย
โห มีด้วยเหรอครับวลีวิเศษขนาดนั้น
เขาใช้ชุดวลีแบบนี้ค่ะ เริ่มด้วย わかりやすく言うと〇〇みたいものです แปลเป็นไทยก็ประมาณว่า พูดง่ายๆนะครับคะมันก็เหมือนกับ XX นั่นแหละ
อ๋อ พูดง่ายๆ ก็เหมือนกับแล้วตามด้วยตัวอย่างเปรียบเทียบ
ใช่ค่ะ แล้วพอพูดจบประโยคนั้นก็ตามด้วยคำถามปิดท้ายว่าなんとなくわかりますかかหรือพอจะนึกภาพออกไหมครับคะ
อืม ฟังดูก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะ แต่มันจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นได้ยังไงครับ
ตรงนี้แหละค่ะ ที่มันมีหลักจิตวิทยาซ่อนอยู่ เขาบอกว่ามันเหมือนการสะกดจิตอ่อนๆเลยนะ
เฮ้ย สะกดจิตเลยเหรอ ฟังดูน่ากลัวนิดๆนะครับ
ไม่ใช่แบบในหนังนะคะ คือวลีแรกพูดง่ายๆ ก็เหมือนกับเนี่ย มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณไปที่สมองคนฟังก่อนเลยว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันง่ายนะ เตรียมตัวเข้าใจได้เลย
อ๋อ เป็นการชี้นำอันจิ
ใช่ค่ะ พอตามด้วยการเปรียบเทียบกับ XX เนี่ย แม้ว่าจริง ๆ ตัวอย่างเปรียบเทียบนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะคะ แต่มันช่วยสร้างความรู้สึกคุ้นเคย หรือทำให้คนฟังพอจะเชื่อมโยงกับอะไรที่เขารู้อยู่แล้วได้ เขาก็จะรู้สึกว่า อ๋ออ๋อคล้ายๆ แบบนี้นี่เอง ถึงแม้จะยังไม่เคลียร์ทั้งหมดก็ตาม
อืมอืม แล้วคำถามปิดท้ายล่ะครับ พอจะนึกภาพออกไหม อันนี้มันช่วยยังไง
คำถามนี้มันเหมือนเป็นการกดดันนิดนึงค่ะ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่อยากดูไม่ดี ไม่อยากยอมรับว่าตัวเองไม่เข้าใจ โดยเฉพาะเมื่อโดนปูมาแล้วว่าเรื่องนี้มันง่ายใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่
การตอบว่าอ๋อพอเข้าใจครับค่ะ หรือพอนึกภาพออกเนี่ยมันง่ายกว่า แล้วพอตอบไปแล้วเนี่ยในจิตใต้สำนึกมันเหมือนไปตอกย้ำกับตัวเองไกลๆว่า เออ ฉันเข้าใจแล้วจริง
โห ลึกล้ำเหมือนกันนะเนี่ย แต่ดรฮีโร่เขาก็เตือนไว้ด้วยใช่ไหมครับว่าให้ระวัง
ๆ ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเทคนิคนี้พวกนักขายเก่งๆ หรือนักการเมือง ชอบใช้เพื่ออธิบายเรื่องที่มันซับซ้อน จับต้องยากหรือวัดผลลำบากให้มันดูง่าย ดูน่าเชื่อถือ เราก็ต้องรู้เท่าทันไว้ด้วยเวลาใครมาใช้กับเรา
ครับครับ ต้องใช้แบบมีสติจริง ๆ ทีนี้ไปต่ออีกเรื่องที่ผมว่า เอ่อขัดใจนิด ๆ แต่ก็น่าสนใจมาก คือเรื่องการเยินยอ หรือโอเซจิ
อ่า ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกอันที่น่าสนใจ
คือปกติเราจะรู้สึกไม่ค่อยดีกับคำเยินยอใช่ไหมครับ มันดูไม่จริงใจ ดูประจบสอพลอ แต่ดรฮิโร่กลับบอกว่าให้จงเยินยอทุกคนที่เจอเลยนะ อันนี้ผมแบบจริงเหรอครับทำแบบนั้นจะไม่โดนคนเกลียดเหรอ
คำถามนี้ดีมากเลยค่ะ เขาอธิบายว่าจริง ๆ แล้วที่คนไม่ชอบคนเยินยอเนี่ย ไม่ใช่เพราะตัวคำชมหรอกค่ะ แต่เป็นเพราะ หนึ่ง. ท่าทีอื่น ๆ ของคนพูดมันดูน่าอึดอัด ดูวิธรรมชาติ หรือ สอง. คนคนนั้นเลือกชมแต่หัวหน้า หรือคนที่มีผลประโยชน์ให้ ซึ่งมันชัดเจนว่าเป็นการประจบ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ประเด็นคือความสม่ำเสมอกับท่าทีสินะครับ ถ้าเราชมทุกคนเท่าๆกันหมด ไม่ได้เลือกปฏิบัติ คนก็จะไม่มองว่าเราประจบ แต่จะมองว่าเราเป็นคน เอ่อ ช่างสังเกตข้อดีคนอื่น แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เขาใช้คำว่าโอเซจิโจซึนะฮิโตะแปลตรงๆอาจจะดูไม่ดี แต่ความหมายคือคนที่ชมคนเก่ง หรือคนที่มองหาข้อดีคนอื่นเก่ง มากกว่าจะเป็นคนสอพลอ ถ้าเราชมทุกคนที่เราเจอจริง ๆ มันจะกลายเป็น character ของเราไปเลยว่าเป็นคนมองโลกในแง่ดี ชอบให้กำลังใจคนอื่น
อืมพอเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ก็ฟังดูดีขึ้นเยอะเลยครับ แล้วถ้าคำชมมันไม่ตรงเป๊ะล่ะครับ สมมุติเราชมผิด เขาจะรู้สึกไม่ดีหรือเปล่า
นี่คือส่วนที่น่าทึ่งค่ะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่มันไม่เป็นปัญหา เพราะคนเรามีแนวโน้มที่จะบิดเบือนการตีความเข้าข้างตัวเองอยู่แล้ว เพื่อให้คำชมนั้นมันฟังดูสมเหตุสมผล เพราะลึกๆแล้วทุกคนต้องการการยอมรับ โชนิ่งยกคิวนะคะ
อย่างเช่น
สมมุติเราเจอคนใจร้อนมากๆ เราอาจจะชมเขาว่า โห คุณดูเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเด็ดขาด คิดเร็วทำเร็วจังเลยนะครับ ถึงแม้ความจริงเขาอาจจะแค่หุนหันพลันแล่น แต่เขาอาจจะตีความในใจว่า ใช่สิ ที่ฉันทำเร็วเพราะฉันคิดมาดีแล้ว ตัดสินใจเด็ดขาดอะไรแบบนี้
อ๋อ คือเขาจะหาเหตุผลมารองรับคำชมเอง
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดเขาปฏิเสธถ่อมตัวกลับมาล่ะคะ แบบไม่หรอกครับ ผมก็งันงั้นแหละ
ทำไงดีครับ
ดรฮิโร่บอกว่าให้ชมซ้ำเข้าไปอีก
เอาจริงดิ
จริงค่ะ อาจจะบอกว่ารอครับ แต่จากมุมมองผมนะ ผมว่าคุณมีวิธีคิดที่น่าสนใจมากเลยทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้นได้หรอครับ อยากเรียนรู้จังอะไรแบบนี้
อ๋อ คือเปลี่ยนจากการชมตรงๆ เป็นการแสดงความสนใจในกระบวนการคิดของเขาแทน
ใช่ค่ะ สุดท้ายเขาก็จะรู้สึกดีอยู่ดีว่า เออ คนนี้เขามองเห็นอะไรบางอย่างในตัวเรานะ ซึ่งมันก็เข้าหลักการตอบแทนความชอบ ฮาวอิโนเฮมโพเซ อีก คือคนเรามักจะชอบคนที่มาชอบเรา หรือแสดงความชื่นชมเราก่อน
แถมเขายังบอกอีกว่า การที่เราพยายามหาเรื่องชมคนอื่นบ่อยๆ เนี่ย มันเหมือนการฝึกให้เรามองหาข้อดีของคนอื่นจนเป็นนิสัยไปเองด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ สุดท้ายมันอาจจะกลายเป็นการชมที่ออกมาจากใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่เทคนิค ซึ่งดรฮีโร่เขาก็ยืนยันนะว่า ตอนนี้คำชมของเขาก็มาจากใจจริงแล้ว
สุดยอดเลย เป็นการฝึกทัศนคติที่ดีมากๆครับ มาถึงเรื่องต่อไปที่ผมว่า ว้าวมาก คือเรื่องการเพิ่มพลังการสื่อสาร แปด เท่า ด้วยภาษากาย
ใช่ค่ะ อันนี้กลับไปโยงกับกฎของเมฮาราเบียนเลย ที่ว่า visual หรือท่าทางมันมีผลตั้ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับ verbal หรือคำพูดแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้า หาร เจ็ด ก็ประมาณ แปด เท่าจริง ๆ ด้วย โห แค่ใช้ท่าทางประกอบเนี่ยนะ เพิ่มพลังได้ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ เขาบอกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ มันเรียนรู้ได้ เหมือนเราเรียนท่าเต้นนะคะ มันมีรูปแบบพื้นฐานไม่กี่อย่างเอง
หรอครับ มีท่าไหนบ้างครับที่ดรฮีโร่เขาใช้บ่อย
ในวิดีโอเขาสาธิตให้ดู สี่ ท่าหลักๆ ค่ะ คือ หนึ่ง เคลื่อนมือขึ้นลงแนวตั้ง อาจจะมือเดียวหรือ สอง มือก็ได้ อันนี้ใช้เน้นจังหวะหรือเน้นความสำคัญ
ๆ อ๋อ นึกออกออก
สอง เคลื่อนมือซ้ายขวาแนวนอน อันนี้ใช้เวลาเปรียบเทียบของสองสิ่ง หรือแยกประเด็นออกจากกัน
ครับ
สาม วาดมือเป็นวงกลม อันนี้ใช้สื่อถึงภาพรวม ความต่อเนื่อง หรืออะไรที่เป็นวัฏจักร
อืมอืม
และ สี่ คือการชี้นิ้ว อันนี้ก็ตรงไปตรงมา คือใช้ระบุเจาะจงไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเน้นย้ำประเด็นสำคัญ
แค่สี่ท่านี้เองเหรอครับ
หลักๆ ที่เขาโชว์มีแค่นี้ค่ะ อาจจะใช้มือเดียว สองมือ สลับข้างกันไป เขาบอกว่าลองสังเกตดูสิ คนที่ดูพูดไม่เก่งหรือพูดแล้วน่าเบื่อเนี่ย มักจะยืนแข็งทื่อไม่ขยับเลย หรือไม่ก็ขยับแบบซ้ำๆท่าเดียวตลอด เช่นยกมือขึ้นลงข้างเดียวอยู่อย่างนั้นน่ะ
เออ จริงด้วยแฮะ นึกภาพตามแล้วเห็นเลย คนที่ present เก่งๆ เขาใช้มือใช้ไม้ประกอบตลอดเวลาจริง ๆ ด้วย
ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าถึงแม้เนื้อหาคำพูด หรือโมจิโจโฮ ข้อมูลที่เป็นตัวอักษร มันจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะ แต่การใช้ภาษากายที่เหมาะสมเนี่ย มันทำให้การสื่อสารโดยรวม หรือฮานาชิเซนไต เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันดูมีชีวิตชีวา เข้าใจง่ายขึ้นเยอะมาก
แล้วก็มีผลพลอยได้ด้วยใช่ไหมครับ เรื่องน้ำเสียง
ๆ ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก การที่เราขยับร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ย มันช่วยให้น้ำเสียงเรามีทำนอง หรือโคยโนโยกุโยะการขึ้นลงของเสียง มันดีขึ้นไปด้วยโดยอัตโนมัติ
อ๋อ เพราะร่างกายกับเสียงมันสัมพันธ์กัน
ถูกต้องค่ะ ทีนี้พอน้ำเสียงดีขึ้น บวกกับภาษากายที่ดี รวมกันมันก็ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้ว เทียบกับคำพูดเพียวๆ แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย ประสิทธิภาพมันอาจจะเพิ่มขึ้นเกิน สิบ เท่าเลยก็ได้
โหโห มหาศาลเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เขาเลยสรุปว่าแค่เราฝึกใช้ภาษากายพื้นฐานแค่ท่าเดียวนะ ให้มันคล่องให้มันเป็นธรรมชาติ ยังให้ผลดีกว่าการที่เราไปนั่งขัดเกลาคำพูดแทบตายเป็นชั่วโมงชั่วโมงอีก
ฟังดูเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก ๆ เลยครับ ควรไปฝึกสี่ท่านี้ให้คล่องเลย
แน่นอนค่ะ ทีนี้พอเราฟังเทคนิคเทพๆพวกนี้แล้วเนี่ยมันก็มีคำถามตามมานะ
ครับ
ว่าทำไมเขาถึงมาบอกหมดเลยใน YouTube ฟรีๆ แบบนี้ล่ะครับ มันไม่กระทบยอดขายหนังสือเหรอ นั่นนะสิคะ เขาก็ตอบคำถามนี้ไว้เหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าเป้าหมายหลักที่ทำวิดีโอนี้ คืออยากให้หนังสือเล่มนี้ มันไปถึงมือคนที่ต้องการคุณค่าที่แท้จริงจากมันเท่านั้น
หมายความว่ายังไงครับ
คือถ้าใครแค่อยากรู้เทคนิคการพูดแบบผิวเผิน เอาไปใช้เร็วๆเนี่ย ดูแค่วิดีโอนี้ก็ได้เนื้อหาสำคัญสำคัญไปเยอะแล้ว ไม่จำเป็นต้องซื้อหนังสือก็ได้
อ้าว แล้วคุณค่าที่แท้จริงที่อยู่ในหนังสือแต่ไม่มีในวิดีโอ มันคืออะไรล่ะครับ ใครคือคนที่ควรซื้อ
เขาแบ่งเป็น สอง กลุ่มหลักๆ ค่ะ กลุ่มแรกคือคนที่ต้องการพัฒนาการสื่อสารโดยรวมจริง ๆ ไม่ใช่แค่การพูด
การสื่อสารโดยรวม
ใช่ค่ะ เพราะการสื่อสารที่ดีมันไม่ได้มีแค่การพูดอย่างเดียว แต่มันต้องมีการฟัง
คิคุโกโตะ
ที่ดีด้วย ซึ่งดรฮีโร่เชื่อว่าการฟังเนี่ยสำคัญกว่าการพูดประมาณ สอง เท่าเลยนะ
โหสองเท่า จริงด้วยครับ เรื่องฟังนี่สำคัญมาก แต่คนไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ แล้วทำไมมันถึงสอนใน YouTube ยากล่ะครับ
หาเรื่องนี้อยู่แล้ว เขาก็อาจจะไม่มาหาดูคลิปสอนฟัง ส่วนคนที่ไม่เห็นความสำคัญก็มักจะไม่คลิกดูตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่า จริง
แล้วเนื้อหาเรื่องการฟังมันก็ละเอียดอ่อนซับซ้อน ต้องอาศัยบริบทเยอะ เกินกว่าจะอธิบายในคลิปสั้น ๆ ได้หมด ในหนังสือเนี่ยถึงแม้จะมีบทที่พูดเรื่องการฟังตรงๆ แค่ประมาณ สามสิบ หน้า แต่จริง ๆ แล้วหลักการเทคนิคต่างๆ มันถูกสอดแทรกอยู่ตลอดทั้งเล่มเลยค่ะ
อ๋อ คือมันผสมผสานอยู่ในเนื้อหาอื่น ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ นั่นคือกลุ่มแรก แล้วกลุ่มที่ สอง ที่คนซื้อคือใครครับ
กลุ่มที่ สอง คือ คนที่ไม่ถนัดการเรียนรู้ซ้ำๆ ฟันฟุคานิกาเตะ หมายถึงคนที่อ่านหนังสือรอบเดียวแล้วลืม
ประมาณนั้นแหละค่ะ คืออ่านแล้วก็รู้นะ แต่เอาไปทำไม่ได้จริง ๆ เพราะจำไม่ได้หรือไฟมอดไปก่อน
ปัญหานี้คลาสสิกเลยครับ ผมก็เป็น
หนังสือเล่มนี้เขาเลยออกแบบมาเป็นพิเศษค่ะ คือเขาใช้เทคนิคทางจิตวิทยาในการเขียนด้วยนะ โดยประยุกต์เอาเทคนิคการพูดที่โน้มน้าวใจ มาใช้กับการเขียนเพื่อให้เนื้อหามันฝังเข้าไปในความทรงจำของคนอ่านได้ดีขึ้น แม้จะอ่านแค่รอบเดียว
โห ทำได้ด้วยเหรอครับ เหมือนโดนโปรแกรมไปในตัวเลยนะเนี่ย
เขาว่างั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนที่สอนเอาเทคนิคพวกนี้ไปประยุกต์ใช้กับการเขียนหรือ writing writing โดยตรงด้วย
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าหนังสือให้คุณค่าที่ลึกกว่าแค่เทคนิคการพูดจริง ๆ ทั้งเรื่องฟัง เรื่องจำ เรื่องเขียน ทีนี้ในวิดีโอเขามีพูดถึงโบนัสท้ายเล่มด้วยใช่ไหมครับ เป็นเทคนิคจิตวิทยา
ใช่ค่ะ มี ห้า เทคนิคจิตวิทยาที่เอาไปใช้ได้จริง เขาเกริ่นๆไว้ในคลิป แล้วก็มีรายละเอียดในภาคผนวกหนังสือค่ะ
มีอะไรบ้างครับ พอจะเล่าคร่าวๆให้ฟังได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อันแรก pacing คือการปรับจังหวะความเร็วหรือโทนเสียงของเราให้เข้ากับคู่สนทนาทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน คุยกันง่ายขึ้น
อ๋อ เหมือนการจูนคลื่นให้ตรงกัน
คือการใช้ข้อมูลแรกเป็นสมอในใจ เหมือนเวลาเราไปซื้อของ แม่ค้าบอกราคาสูงๆไว้ก่อน พอเราต่อได้ลดนิดหน่อยก็รู้สึกดีใจ ทั้งที่ราคาจริงอาจจะต่ำกว่านั้นอีก
อ่า เจอประจำเลยแบบนี้
สาม Diderot Effect อันนี้คือพอเราได้ของดีๆมาชิ้นหนึ่งแล้วอ่ะเรามักจะอยากได้ของอื่นๆที่มันเข้าชุดกัน หรือดูดีทัดเทียมกันตามมา เช่น ซื้อมือถือใหม่ก็อยากได้เคสสวยๆ หูฟังดีๆ นาฬิกาที่เข้ากัน
อ๋อ มันจะลามไปเรื่อย
ใช่ค่ะ สี่ scarcity principle อันนี้เบสิกแต่ทรงพลังมาก คือของที่หายาก มีจำกัดหรือมีเวลาจำกัด มันจะดูมีค่า น่าต้องการมากขึ้น เหลือ สาม ชิ้นสุดท้าย ลดวันนี้วันเดียวอะไรแบบนี้
ๆ ครับครับ
และสุดท้าย reframing คือการเปลี่ยนกรอบความคิดหรือมุมมองต่อเรื่องเดิม เพื่อเปลี่ยนความรู้สึกหรือการตีความ อย่างแก้วน้ำที่มีน้ำครึ่งแก้ว จะมองว่าเหลือน้ำแค่ครึ่งแก้ว แง่ลบ หรือมีน้ำตั้งครึ่งแก้ว แง่บวกก็ได้
อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เปลี่ยนมุมมองนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนได้เลย
เออฮีโร่บอกว่าเขาถนัดเทคนิคนี้มาก แล้วมันมีประโยชน์สุดๆเลย โดยเฉพาะในการแก้ปัญหาหรือการขาย
โห แต่ละอันน่าเอาไปใช้มาก ๆ เลยครับ แล้วก็มีเรื่องวิดีโอวิเศษสำหรับคนซื้อหนังสือด้วย
ใช่ค่ะ เขาทิ้งท้ายไว้ว่ามีวิดีโอพิเศษ หรือ Special Doga Special Doga ให้เฉพาะคนที่ซื้อหนังสือด้วยนะ อยู่ท้ายเล่ม ซึ่งในวิดีโอนั้นจะอธิบายเทคนิคเพิ่มเติมที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือ หรือขยายความบางประเด็นที่มันซับซ้อนเห็นภาพชัดกว่าอ่านตัวหนังสือค่ะ
โอเคครับ ครบถ้วนเลยวันนี้ได้อะไรเยอะมาก สรุปแล้วแก่นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ การสื่อสารให้ได้ผลเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องคำพูดสวยๆ หรือเหตุผลดีๆ อย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ แต่มันคือการเข้าใจและใช้จิตวิทยา เพื่อเข้าไปเคลื่อนไหวใจคน โดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับปัจจัยที่ไม่ใช่คำพูด อย่างน้ำเสียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์และภาษากาย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งรวมกันแล้วมีพลังมากกว่าคำพูด เจ็ดเปอร์เซ็นต์เยอะมาก
แล้วเทคนิคง่ายๆ อย่างการใช้ชุดวลีพูดง่าย ๆ ก็เหมือนกับ หรือการฝึกชมคนอื่นอย่างสม่ำเสมอ หรือแม้แต่การฝึกใช้ภาษากายพื้นฐานแค่ สี่ ท่า ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้มหาศาล
ๆ ถูกต้องค่ะ ถ้าเราเข้าใจหลักการพื้นฐานที่ว่าการสื่อสารคือจิตวิทยาไม่ใช่แค่ภาษาศาสตร์ เราก็จะพัฒนาได้ถูกทางมากขึ้น
ครับผม สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ ในเมื่อเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ อย่างการขยับมือ น้ำเสียง หรือการเลือกใช้คำบางคำมันส่งผลต่อใจคนได้ขนาดนี้
ค่ะ
มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า แล้วมันมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ อะไรอีกบ้างในการปฏิสัมพันธ์ของเรากับคนอื่นในทุกๆวัน ทั้งการพูด การฟัง การแสดงออกทางสีหน้าท่าทาง ที่มันอาจจะกำลังส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อชีวิต ความสัมพันธ์ หรือความสำเร็จของเราอยู่ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัว หรือไม่เคยใส่ใจมันเลย ลองไปสังเกตกันดูนะครับ